เออ เมื่อกี้นี้ เธอบอกว่าเธอเป็นผู้ชายอย่างนั้นเหรอ อ๋ออ๋อ ก็คือจิตใจเป็นผู้ชายก็เลยไม่เข้าห้องน้ำผู้หญิงว่างั้น มิน่าล่ะวิธีพูดถึงได้แปลก
ไม่เชื่อซะงั้น
ๆ แต่ถึงอย่างนั้นจะไปเข้าห้องน้ำชายก็ไม่ได้นะ อันตรายออก ยิ่งเราไม่ได้เหมือนผู้ชายเลยสักนิด
เอ๊ะ เอ๊ะโดนจับมือด้วยล่ะ มือนุ่มจัง เอ้ยไม่ใช่สิ
เอ้า มาสิ
ผมน่ะเป็นผู้ชายนะ
ตอนที่ 5 ไปให้สุดและไม่ต้องหยุด
ทุกคนครับ ผมนายทศพลมีกุล เป็นผู้ชายแท้ทั้งแข้ง แต่ว่าตอนนี้น่ะ ผมมาอยู่ในสวนอีเดน ที่ผู้ชายไม่เคยคิดจะได้มาแน่นอนครับ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีใครจับสังเกตได้ฮะ งั้นรีบชิ่งออกไปดีกว่า ปวดชิงช่องซะงั้นน่ะทำไมต้องมาปวดตอนนี้ด้วยเนี่ย แถมรู้สึกได้เลยว่าอั้นไม่ไหวแน่ๆ ทำยังไงดีอะ หรือว่าจะเนียนใช้ไปเลยดีไหมอะแต่ว่า
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย เข้าไหม
เออโล่งนี่สินะที่เขาเรียกว่า มาแล้วก็ต้องไปให้สุดน่ะ แต่พอได้มาลองใช้อะไรแบบผู้หญิงแล้ว ผู้หญิงนี่ก็ลำบากเหมือนกันฮะ ทั้งกระโปรงก็ต้องจัดให้เรียบร้อยก่อนที่จะถอด เพราะมันจะได้ไม่ต้องเลอะเทอะ แถมใช้โถส้วมอีกต่างหาก ต่อคิวกันสนุกเลยฮะ ต่อคิวงั้นเหรอ หัวมันคิดไปเองอะ
ช้าจัง ท้องเสียหรือเปล่านะ
เออมาแล้วฮะ
เอ้า พอดีเลย อีกสักพักก็คงต้องไปแล้วนะ เวทเฝ้าโต๊ะพอดีน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับ ก่อนที่จะรู้สึกบาปไปมากกว่านี้วันนี้สนุกมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้า อ่ะ ก่อนกลับ ขอถามอะไรนิดนึงสิ อักษรย่อวนอ นั่นน่ะ โรงเรียนอะไรหรอ
อ๋อ นี่เหรอฮะ โรงเรียนวัฒนาอนุสรณ์นะครับ อยู่ห่างจากที่นี่ไป2สถานีเอง ทำไมเหรอครับ
หรอ ดีเลย
ปักไว้เล่นๆแท้
อ๋อ พอดีว่าตอนนี้ฉันอยู่ปี 4แล้วน่ะ ปีหน้าก็ต้องหาโรงเรียนไปเพื่อฝึกสอน เลยว่าจะลิสต์ชื่อโรงเรียนไปเป็นตัวเลือกซะหน่อย
ๆอ๋อ งั้นเหรอฮะ งั้นอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้นะครับ
บางทีนะนะ งั้นไปละ โชคดีเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ครับ
โรงเรียนนี้สินะ อยู่ใกล้ๆจริงๆด้วย เด็กคนนั้นคงเป็น LGBTQ+ สินะ ที่ดูขาดความมั่นใจ บางทีอาจจะเจอกับปัญหาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนก็ได้ เป็นโจทย์ที่ดีเลย ในฐานะครู เราจะมองข้ามปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ ต้องเป็นครูที่ดีให้ได้เลย
ควรบอกไหมว่าเป็นโรงเรียนชายล้วนอ่ะ
เด็กสาวผู้เปี่ยมไปด้วยความฝันยังไม่ได้รู้ถึงชะตากรรมของตัวเอง
เพราะในเว็บไม่ได้บอกว่าเป็นโรงเรียนชายล้วน
เฮ้ยวันนี้ยังไงดีล่ะเนี่ย จะว่าแก้ได้ก็คงไม่ใช่อ่ะ แต่บอกไม่ได้อะไรเลยก็คงไม่เชิง แต่ที่แน่ๆก็คือ ได้ไปเจอเรื่องที่ไม่ควรได้เจอ แล้วก็ได้ใช้สิ่งที่ไม่ควรได้ใช้ซะงั้นอ่ะ รู้สึกผิดชิบหายเลยเว้ย เออ ถ้าโดนจับได้แล้วก็งามหน้าแน่ๆเลย แถมที่แย่กว่านั้นก็คือ เอ้ยทำยังไงดีล่ะเนี่ย จะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ดีอะ
หรือจะเก็บไว้บ่นกับคนที่เชื่อใจก็ได้นะ
ทศเหรอ
กันมุ่งแง่ เราไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 ใจร่มๆก่อนไอ้หนุ่ม มีอะไรค่อยๆเล่าเกิดอะไรขึ้นไหนว่ามาสิ <laughs> เอานะนายไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงนี่ไม่ต้องกังวลไปหรอก
แต่มันก็รู้สึกผิดอยู่ดีนี่นะ
แต่นายก็คงไม่ทำมันอีกแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องห้องน้ำ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาแล้ว
นั่นแหละดีแล้วอย่างน้อยนายก็รู้จักขอบเขต
ขอบเขตงั้นเหรอ อืม ก็คงอย่างนั้นนะ
ทำไมเหรอมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ถ้าพูดไปแล้วกันอาจจะมองเราแปลกๆก็ได้นะ
เฮ้เป็นเรื่องที่ฟังเราต้องแปลกใจขนาดนั้นเลยเหรอแต่เอาเถอะน่าฟังนายประจนภัยมาขนาดนี้แล้วแปลกสักหน่อยจะเป็นอะไรไป
คือก็จริงอยู่ที่มันรู้สึกผิดน่ะ แต่กลับกันแล้วมันก็รู้สึกว่าสถานการณ์เสี่ยงขนาดนี้กลับไม่มีใครมองเราว่าเป็นผู้ชายเลยเหรอ มันก็จะแบบเฮ้ยเราเป็นผู้ชายนะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยรู้สึกแบบว่า ดีขึ้นมาเหรอมั้ง
หา
ใช่ใช่แล้วล่ะ พอเห็นว่าปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วมันออกมาได้เนียนขนาดไหน ไม่ใช่แค่รู้สึกดี แต่ก็สนุกกับมันไปด้วย ใช่ๆประมาณว่าแบบ นี่เราน่ารักซะจนไม่มีใครจับได้เลยงั้นเหรอ อะไรประมาณนี้น่ะ เพราะงั้นก็เลยรู้สึกแย่ว่าถ้าเราสนุกกับมันขนาดนี้ เราอาจจะนอกลู่นอกทาง หรือล้ำเส้นไปมากกว่านี้ และทำเรื่องไม่ดีที่ไม่ควรยิ่งกว่านี้ก็ได้
<laughs> เปล่าเปล่าโทษทีฉันผิดเองแหละอย่างน้อยนั่นก็แปลว่านายไม่ได้รังเกียจการแสดงออกว่าเป็นชายแต่งหญิงต่อหน้าฐานกำนันสินะ
ก็แย่นะสิ เราเคยพูดตอนไหนว่าเรารังเกียจน่ะ
โทษทีโทษทีเห็นนายประหม่ามากก็เลยเผลอคิดไปว่าฉันไปบีบบังคับให้นายแต่งหญิงหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะ
มั่วๆละ ถ้าไม่ชอบจะมากล้ามั่นหน้าเรื่องน่ารักได้ยังไงกันล่ะ
เออว่ะจริงของนายนะ <laughs> พอจะเข้าใจละสาเหตุที่นายเล่นละครไม่ออกนะ
ฮะ
นายก็แค่ไม่มั่นใจเฉยๆนั่นแหละไม่ว่าต้องทำแค่ไหนถึงจะดีพอแต่เป็นทำแค่ไหนถึงจะไม่เกินเบอร์ต่างหาก เพราะงั้นการซ้อมครั้งถัดไปน่ะลองจัดเต็มมาดูได้เลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
เออเอาแบบ no สน no care ใครจะว่ายังไงก็เรื่องของแม่งอ่ะอย่าให้อะไรมาขัดสิ่งที่นายอยากจะเป็นอยากจะนำเสนอแม้แต่อย่างเดียว
หรือจะพูดอีกอย่าง ถ้ามีอะไรที่มันเป็นเกินเบอร์เข้ามา นายจะคอยห้ามเราใช่ไหม
เออมันก็แน่อยู่แล้วสิว่าถ้ามีใครโวยวายแล้วก็ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
เกรงใจจัง เหมือนจะให้นายรับผิดชอบแทนเราเลยอะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องกังวลน่ะแต่เพราะอย่างนี้แหละฉันถึงวางใจได้ และนายจะทำให้การแสดงของกลุ่มเราเป็นงานชิ้นเอกได้แน่นอน
อืม เข้าใจแล้ว ซ้อมแสดงครั้งหน้า เราจะจัดสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดให้หมดเลย แบบดีแล้วใช่ไห
เออ ใส่เต็มเหนียวแม่งเลย แบบไม่ต้องแคร์จุดสิ้นสุดกันไปเลย
จัดไป